แมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว เป็นแมลงตัวห้ำ ศัตรูธรรมชาติที่สำคัญชนิดหนึ่งที่เข้าทำลายแมลงดำหนามมะพร้าว โดยทั้งระยะตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว สามารถเข้าทำลายแมลงดำหนามมะพร้าวได้ทุกระยะ ตั้งแต่ระยะไข่ หนอน ดักแด้ และตัวเต็มวัย แมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว เป็นแมลงตัวห้ำที่เพาะเลี้ยงเพิ่มปริมาณง่าย สามารถนำไปปล่อยเพื่อควบคุมแมลงดำหนามมะพร้าว และแมลงศัตรูมะพร้าวชนิดอื่นได้ วัสดุอุปกรณ์สำหรับผลิตขยายแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว กล่องพลาสติก ดินที่มีอินทรีย์วัตถุ อาหารแมวบดละเอียด ไข่ผีเสื้อข้าวสาร ใบมะพร้าว สำลี กระบอกฉีดน้ำ ถ้วยขนาดเล็กสำหรับใส่อาหาร ชั้นสำหรับเลี้ยงแมลง ขั้นตอนผลิตขยายแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว นำดินปลูกตากแดดสองวัน เพื่อลดปริมาณเชื้อโรคในดิน ใส่ดินลงในกล่องเลี้ยง สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ฉีดพ่นน้ำในดินให้ทั่วเพื่อให้ความชื้น ใส่ใบมะพร้าว โดยพับทับซ้อนจำนวน สิบ ใบ เพื่อเป็นที่หลบซ่อนของแมลงหางหนีบมะพร้าว โดยทำการเปลี่ยนใบมะพร้าวทุกๆ สาม วัน นำสำลีชุบน้ำเพื่อให้ความชื้น ให้อาหารแมวบดละเอียด สลับกับไข่ผีเสื้อข้าวสาร ปริมาณอาหารที่ให้ ศูนย์จุดสี่ กรัมต่อกล่อง หรือแมลงขนาดเล็กอื่นๆ เพื่อให้แมลงหางหนีบคุ้นเคย ควรเปลี่ยนอาหารและใบมะพร้าวทุกๆ สาม วัน เพื่อป้องกันอาหารเน่าเสีย รักษาความชื้นโดยการฉีดน้ำในดินอย่างสม่ำเสมอ ใส่พ่อแม่พันธุ์แมลงหางหนีบเพศผู้และเพศเมียอย่างละสิบตัวลงในกล่องเลี้ยง ตัวเมียจะวางไข่เป็นกลุ่มครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ ฟอง ตลอดชีวิตวางไข่ได้ หนึ่งร้อย ฟอง ระยะไข่มีอายุเฉลี่ย หก วัน ระยะตัวอ่อนมี สี่ วัย มีอายุเฉลี่ย สี่สิบ วัน เพศเมียจะมีแพนหางที่เรียวยาวและเรียบ ไม่มีรอยหยัก อายุเฉลี่ย หนึ่งร้อยสอง วัน ส่วนเพศผู้มีแพนหางที่สั้นและใหญ่กว่า มีรอยหยักใน อายุเฉลี่ย เก้าสิบเอ็ด วัน รวมวงจรชีวิตเฉลี่ยทั้งหมดของแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วัน การนำไปใช้ เมื่อแมลงหางหนีบอายุ สามสิบถึงสี่สิบ วัน ปล่อยแมลงหางหนีบบริเวณยอดมะพร้าว ที่พบการทำลายของแมลงดำหนามมะพร้าว อัตราการปล่อย แปดสิบ ตัวต่อไร่ สนใจเพาะเลี้ยงแมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดสุราษฎร์ธานี โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ห้า เฟซบุ๊ก ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช จังหวัดสุราษฎร์ธานี